อ่ะกลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่มาติดตามและรับชมก็พอๆกันคือกัาทุกคนสบายดียำเสะสบายดีอีกเทช่นึงทุกคนวันนี้เราก็ร่วมทีมงานนะทุกคนเลยเอาไปโด่ห้าห้อยหมูกับเบาฮัมต้นมันปลาไปโด่ห้าเฮากับบ่อห่อแล้วทุกคนห้อยมันนะกลับมาหอดตูบละเบาวัำบ่อห่อหอยเล็กพักกันร่วมทีมงานกันเอาก็ะกำลังมาหอดเมื่อกี้ทุกคนเบาเบาฮัมบาเห็นห้อยแล้วนะแต่ชิพักกันไปโฮทุกคน กับพอดีครบทีมงานในพันใหญ่กับกำลังมาหอดทุกคนนะไปกับรวมทางกันวันนี้นะรวมกับทีมชาวบ้านเนี่ยกับตกอยู่ราวๆสิบป่ายทุกคนนะสิบป่ายคนนะน้องม้ากับไปยังโบหุ่นในนอนว่าสิแจ็คโตนะน้องม้าที่เขากับระมาณหุโตทุกคนหดูเจโตประมาณนี้แหละอ่ะฝากลุ่นฝากติดตามทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ๊อบุญในเรื่องทุกคนไปไปลุ่นน้ำกันทุกคนบาสิเป็นแนวไรนะจ็กสีมันบบมันกะไปลุ่นเบิ้งน้ำกันการทายเขากะ สิบวันท้ายทุกบักทุกตอนทุกคนเลยเพราะว่า่วมงานกับชาวบ้านข้าเจ้านะเขาก็เก่งใจข้าเจ้าแน่นะเขาก็ท้าทายไปแบบที่ห่างๆกับข้าเจ้าที่จะมนันหน่อยกับเล็กๆน้อยๆทุกคนเลยไปไปดูดน้องแบงค์พาปันพามันทุกคนเลยพาชวนมันไปเพราะว่าเขาผักอยู่ในให้ทุกคนเลยชวนเท้านะไปคนละข้างบนทีมงานในพันธ์พระมรกับดีฟูด้ดไปเลยทุกคนเลย เที่ยงนี่ก็บ,บริหางานกับในพันผ้าหรอกเพราะว่าในพันผ้ากับโบโเห็นมาพบกับในพันหมอนเพิ่นว่านไงลัดหมูสำแรงกับโบเห็นทุกคนโบ,บท่านหมูสำเร็งอ่ะผ้าตะกินห้องมัอนี่ก็เดินหน้าโตทุกคนเลยส <c oughs> ิเป็นยนังไงกับไปเบิ่งนับกันทุกคนอ่ะอยังมาทุกคนเลยมาพอดีหอรบันห่างนะ Mời bản hạng hôi hổi như này, các con này đẹp xẹo, xẹo đi. bản hạng thôi này. Một tôi này. Tôi này. Tôi ở bộ men, tất cả, bàn đại ngạn và cõi cõi một con này cõi tôi าก็อยู่แถวๆนี้ทุกคนะรุดมือร่วมกันทุกคนเลยติดตามไปทุกคนมาจะเป็นแนวไรนะเราโลอยู่ทุกคนเลยเพราะว่าเราอยู่กับไก่เลยทุกคนทีมงานชาวหวานกับโบลายคนทุกคนพอคนเขาเจ็ดคนทุกคนเนี่ยทีมไหนพลาดนัะมาบวกกับชาวหวานก็จะกับประมาณสี่ห้าคนทุกคนมาก็เราะมา่ก็มิเตอร์เขาผู้เดียวสร้างเสร็จในมะเปิดชุดลงร่ทุกคนเลย จุดสุดลงโป้มาไกลๆไม่เห่าเพืเดียวมีบาบุญเพืเดียวทุกคนนียอยู่เฉิงในใกล้นะจากจากคืนนี้ไปมีผู้ดึงอยู่โป้อยู่ไกลๆทุกคนนลยยางแต่หันมาหล่อๆมาทุกคนช่วยประตูทางเขานี่ก็บ่มีไฟทุกคนนลยแต่ประตูมหาเหาเลยบ่มีไฟเลยไม่เห่าเพืเดียวนะเพราะมันเคยออกจุดในโทษเหาก็เลยมาดัดเบื้องตีนนะเอาดุนไปน้ำกันคนฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยทุกคน you yes. ให้เราแบ่งไป,ปสองจุดทุกคนเลยทางนี้มาหอใกล้เมื่อกี้นะยังถึงมาหอทั้งทีมงานบอก้านทุกคนเฮาหกหกเมื่อกี้อาลุณ์ไป้กันทุกคน ุดเสียงหน่อยทุกคนลบไหมลบไหมมาอะไรมา่ะไไปอยู่แคมประตู่นเล้อ แค้มประตูเลยเล่าแค้มประตูพุ่นฮะแลนขึ้นเนื้อหุ้นไล่เลนขึ้นเนื้อพุ่นนะมาพอเลยทุกคนเลยพอที่เหลืนะพอไก่แล้วมาดิพอหมูแทะทุกคนไล่ขึ้นเนื้อไปน้องกะปิ้น้องมาเท้า แรงรัะทุกคนเลยเหมือนแต่เช้าวานยิ่งทุกคนยิ่งแบบผวาด้วยเนี่ยเลยทุกคนเราก็บหูเขากันบอกว่าลัดตัวเดีอวมาเลยทุกคนเลยมาทางบ้านในพันพ้าทุกคนตอนเราขัลังเลอยู่บบจื้อเส้นทางไปเลยไปไปสีตัวทุกคนเลยจู่โบจื้อไม่แ่นไปเลยเลยวันนี้ไปลุ้นมาดูกันทุกคนมาลักจื้อทุกคนทางสอดขึ้นด้านนะผิดเข้มหวยนะหวยอยู่นี่นำใจศรัทธาทุกคนเลย

แต่เซลอยู่ในโดนอยู่เลยทุกคนนะไปมาเลยทุกคนเลยอยู่เลยอยู่ไหนนะไปเลยเขาถูกปนขึ้นไปทางเก่าทุกคนเดี๋ยวเขาไปหาทีมงานมนตนตเขาไปหาเขาทุกคนเลยหรือว่าห้องเสียงเขาหรือเ้าก็สิเดียออกไปใช้เขาอยูฝืนทุกคนหาทางออกกัน มุนปลามันเขามาบจักทางคนหมุนไปทุกิเลยปลาดไปส่งเสียงลงมานะคนเลหอมกรนไลบาทที่ต่่ต่อยู่เสรีเสนนี่ๆทุกคนง้างๆต่อมาเลยทุกคนเลยแบ่งปันกันเบอยลนะกระี กับ้านทุกคนเยมาแบ่งปันกันหาบเอดผูทุกคนก็ไล่เพอได้กินทุกคนเลยมามาตูด้วทุกคนมาตูไม่พล่ดเป็นยังไสมโคหกอีดีเนาะหกเจาะเจาะเพ่อได้กินดีดทุกคนเลยนะตัวผูหนึ่งทุกคนหาิบเอดผูทุกคนเลยองเขาอันนี้สองผู้อยู่ในลองแบบพันสมศรีนมีนี่ก็มีที่เมืองเจ็บทุกคนได้มาเห็ดนะ น้องมาเห็ดทีมงานเจ็บเออน้องหมูหมูหมูมูมูเห็ดทุกคนเลยบวกกับถือหมูเห็ดนะทีมงานเจ็บปวดทุกคนคนหนึ่งถูกซีดกดนะพอดีจนเหงาขาด้วยนะหมูกับมือหมดเอ้าเข้าชิคาบานกันทุกคนเลยไปพบเพาะกันอยู่บ้านหมดเลยทุกคนม้อเทีอนหม้อสระนะทุกคนเลยกำลังอำหน้ะอาหน่ายเดี๋ยวนะเมื่บ้านก็เห็ดกินสีก้ไอ้กินทุกคนอ่ะสวยมังซีกสวยมังน้าเห็ดก้อยชมนาวเนี่ยทุกคนเนย จะดีกว่าเอาไว้ทุกคนจงไปกินให้ลูปปิงมือนมือเท่ากับเสด็จลบออกไปยิิงกับหอกก็เก่าทุกคนไปหาคือว่ากินดีกว่านอนขึ้นกลยครับผมา่ะจะไปกินเดี๋ยวเดี๋ทุกคนนะเป็ดก้อยทุกคนนะก่อยิ้นหมูเไปย่างกินทุกคนนะมามาดูมาดูกีนเขากีนเขา ออม,มาทุกคนกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยสบายดีกองรึดิดสบายดีคนมาเด่นกินข้าวกันสบายดีคนมาเด่นกิน,นข้ขาวกันเกันข้าวทุกคนกินข้าวน,น,น,น้ำข้าวทุกคนก๋วยชิ้นหมูปลาไหมไหนชิ้นหมูปลามาเน่ยเสแฉทุกคนเลย ขัดเลยเหาย่อยเหลือหอัดคับทุกคนะหอขัยิ่ใหญ่กว <now> <Tu động> <T parole numbers> ่าทุกคนนะสีขาวนะใครชอบักุกคอันนี้หรือักับทุ <laughs> mỗi lần có khăm nhẹ nhàng cho bạn bố hết ai vẫn khăm cho bạn ừ. hết wow ừ. wow nè không อย่าดองทุกคนเลยแม่ผึ่งก็มีแม่โอก็มีบ่วงน้ำผึ่งนะทุกคนเก็บปวดทุกคนเลยไปลงไปเดามา่เมื่อยกัอย่ามันมีนะนั้นมีเห็บมียังจับมาทุกคนเลยเอาไปใส่บนเชือกหวาดนะทุกคนเอาเบียบต้องต้องชิ้เงืยบมันทุกคน โอ้เหว้นะาวบาจังๆมันจะบาทุกคนนะแก่ข้าวอืออบแะนม่กันทุกคนกำลังมาหอเทื่อนนะ มาเกะมาเห็ดก๋กกอยหมูกินทุกคนเลยไปได้หมูปลาได้ตัวหนึง่งนะเห็ดก๋อยกินกินอิ่มใก่ชิ้นอิ่มเลยทุกคนเลยก็ได,ด้ก็ร่างเลยมาถ่ายคลิปอาบน้ำอาบน้ำในเดี๋ยวให้ลูกเมียงกินก่อนทุกคนมามามากินน้ำกันทุกคนก,ก๋อยหมูบ้างแน่เดีด๋วยวขอถอดข้อพายทุกคนเลยขึ้นผู้บ่มีสัญญ,ญาณนะเขาก็เลือกไปเลยลงเก็บเนี่ย กินน้ำเดีวขมิเนพราะเขาพ้อหนาทุกคนอาบาอาบไลก็เดียบลอยมาสรุปผลกัไปฮะยู้อกินกับมานอยูทุกคนวันนี้นะจะไ้หมูประมาณสามสองกคนามสไปน่หนึ่งสามสองกับสองหนิวนี่นะแล้วกับโคได้จือเจือทุกคนเป็นไยพาดคือว่าเป็นเศร้าบ้านได้ทุกคนเนี่ยโมเมนทีมงานท่าไดนะก็เป็นทีมงานนองมาของฮอกไปไร่ทุกคนเนี่ยร่วมอยู่พอดหาซิเบสผูทุกค ทุกคนทุกคนพอได้กินได้อยู่ได้หลายคนนะ <c oughs> อามะฮอดนี่เข้ากับสิขอฝากเสน่หทุกคนสิขออนุญาตไปอยู่ไปนอนคนทุกคนพักผ่อนมือนะสิเดินทางต่อนะพบกันใหม่คลิปต่อไปทุกคนสบายดี